สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์เพชรยนต์นะครับ พี่ๆท่านใดกำลังมองหารถสวยๆนะครับผมรถปลดวางจากบริษัทนะครับน้องแนะนำเป็นคันนี้เลย Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมกับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ถือว่าใช้งานไปได้น้อยมากเลยนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวรถนะครับผม เส้นตัวรถสวยๆเลยนะครับพี่ๆ ไฟนะครับผม จากโรงงานแท้ๆเลยนะครับผม ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวแน่นอนครับ ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมด สี่ จุดนะครับผม ติดตั้งไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กระจังหน้าสวยๆเลยนะครับผม กระจังหน้าจะได้เป็นสีดำเงาๆเลยนะครับ ติดโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆ มีกล้องหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเลขทะเบียน สี่สามห้าแปด นะครับผม เลขทะเบียนสวยๆเลยนะครับ ดูสีตัวรถนะครับผมสวยๆเลยนะครับพี่ๆ เส้นคมๆเลยนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับผม สวยๆจากโรงงานเลยนะครับ จะเป็นสีทูโทนนะครับพี่ๆ รถคันนี้จะติดเบรกมาให้ทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ที่จับจะเป็นที่จับโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กระจกข้างจะเป็นกระจกข้างไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เรามาดูกันที่แผงประตูนะครับผม แผงประตูสวยๆเลยนะครับพี่ๆ ไม่มีการเกิดชนหนักแน่นอนครับ กระจกแท้จากโรงงานต้องมียี่ห้อ Honda แบบนี้นะครับผม สีสวยๆเลยนะครับผม จะคุมโทนเป็นสีดำนะครับพี่ๆ มีติดไฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูหัวน็อตที่เสา A กันนะครับ หัวน็อตที่เสา A สวยๆเลยนะครับผม รถคันนี้ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับพี่ๆ ที่บริษัทจะไม่มีการกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนครับ หัวน็อตสวยๆเลยนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับพี่ๆ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ดูความสวยของสีนะครับผม ได้ที่จับโครเมียมมาเลยนะครับ ดูแผงประตูอีกอันนึงนะครับผม สวยๆเลยครับพี่ๆ จะเป็นลายไม้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สีสวยๆเลยนะครับผมจะคุมโทนเป็นสีดำนะครับ น็อตเสา บี นะครับผมอยู่สวยๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ จะได้เป็นขอบล้อเบอร์สิบแปดนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมเป็นสีทูโทนนะครับ ดูไฟท้ายหลังจะเป็น แอล อี ดี นะครับพี่ๆสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมดสี่จุดนะครับผม ให้เซ็นเซอร์มาแบบครบๆเลยนะครับผมเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับพี่ๆกับทะเบียนสี่สามห้าแปดนะครับผม มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟท้ายสวยๆเลยนะครับพี่ๆไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ เรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับผม ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากนะครับผมสามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ถึงสองใบเลยนะครับ เก็บอุปกรณ์ได้เยอะมากครับผมห้องเก็บสัมภาระ ดูครับผมพรมสวยๆเลยนะครับพี่ๆกว้างมากนะครับข้างใน เรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินกันนะครับผม อุปกรณ์ฉุกเฉินจะได้เป็นปั๊มลมนะครับผมแล้วก็น้ำยาเติมยางรั่วนะครับผม ใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับผมคุณผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะครับ พี่ๆท่านใดกำลังมองหา Honda Accord นะครับผมน้องแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับผมใช้งานกันได้แบบคุ้มๆแน่นอนครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับผมสวยๆเลยนะครับ เรามาดูกันที่ฝากระโปรงหลังกันต่อนะครับผมหัวน็อตสวยๆเลยนะครับพี่รถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมจะไม่มีการกอไม้นะครับ เพชรยนต์เปิดมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ ดูครับสีสวยๆเลยนะครับผม คันนี้จะได้เป็นสีเทาเงาๆแบบนี้เลยนะครับ กับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเมตรนะครับผมถือว่าใช้งานไปน้อยมากนะครับสำหรับรถปี สิบเก้า หัวน็อตสวยๆเลยนะครับพี่ๆไม่มีการโดนประแจแน่นอนครับไม่มีการถอดออกไปทำสีแน่นอนครับ ดูครับผมให้เซ็นเซอร์ด้านหลังมาทั้งหมดสี่จุดเลยนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะครับผม กับล้อขอบสิบแปดนะครับผมใช้งานกันได้แบบสบายๆเลยครับผม ตัวเส้นสวยๆเลยนะครับ เรามาดูที่แผงประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม จะมีลายไม้คาดมาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นมีแผ่นกันแดดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ๆ สวยๆเลยนะครับผม ดูด้านหลังครับ กว้างมากนะครับผม เป็นเบาะหนังสีดำนะพี่ คุมโทนสีดำนะครับผม มีช่องแอร์มาให้นะครับ คนข้างหลังเย็นสบายแน่นอนครับ คนข้างหลังนั่งสบายแน่นอนครับพี่ๆ เบาะตึงๆเลยนะครับผม สีสวยมากนะครับรถคันนี้ กับราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กระจกข้างจะเป็นกระจกข้างไฟฟ้านะครับผม มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เรามาดูแผงประตูฝั่งคนขับนะครับผม สวยๆเลยนะครับ กระจกแท้ต้องมียี่ห้อ Honda แบบนี้นะครับพี่ๆ ดูครับผมลายไม้สวยๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มนะครับผม เปิดปิดกระจกนะครับ เปิดฝาท้ายหลังนะครับผมจะอยู่ตรงประตูนะครับพี่ๆ ด้านในสวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกุญแจคีย์เลสนะครับ ใช้งานกันได้แบบสบายๆเลย เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับพี่ๆ ปุ่มครบๆเลยนะครับผม รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้สบายๆเลยครับ ดูครับผม หน้าจอวิทยุแบบใหญ่ๆเลยนะครับผม เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆ รถคันนี้จะเป็นมีสลูปให้แล้วนะครับผม สวยๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับผม น้องแนะนำเป็นคันนี้เลย Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะครับ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีที่วางแก้วให้ตีให้ถึงสองใบเลยนะครับผม แอร์เย็นๆเลยนะครับ คอนโซลหน้าสวยๆเลยนะครับผม ไม่มีรอยแน่นอนครับพี่ๆ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม กับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเมตร ถือว่าใช้งานไปได้น้อยมากนะครับ กับเบาะหนังสีดำนะครับผม ตึงๆเลยนะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นไฟฟ้านะครับผม ปรับได้สบายมากครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับผม รถคันนี้จะเป็นสี่สูบนะครับ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับผม ใช้กันแบบเหลือๆเลยนะครับผม ไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ไม่มีริ้วไม่มีรอย ได้กระจังหน้าสวยๆเลยนะครับผม ติดโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับความสวยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝากระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้าสวยๆเลยนะครับผม หัวน็อตสวยๆเลยนะครับ ไม่เคยโดนประแจมาแน่นอนครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับพี่ๆ จะได้เป็นสีเทาเงาๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูความสวยของสีนะครับ แผ่นสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบแน่นอนครับพี่ๆ ที่บริษัทจะไม่มีการกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำมาขายแน่นอนครับ ดูความสวยนะครับผม ตัวนี้จะได้เป็นโช้คคู่นะพี่ สบายๆเลยครับ พี่ๆท่านใดกำลังมองหารถสวยๆนะครับผม น้องแนะนำเป็นคันนี้เลย Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะครับ กับราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่แสนห้าเองนะครับพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทย แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ หรือว่าจะโทรหาน้องก็ได้นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ ขอบคุณครับ